คุณตึ๋ง
สวัสดีครับ
วันนี้ลุคใหม่นี่เป็นวัยรุ่นเลยนะ
นิดนึงครับ
เชียร์อยู่ครับ
รอบนี้ความเร็วเป็นเรื่องสำคัญนะคุณตึ๋ง
ผมก็จะพยายามทำเมนูที่ใช้เวลาน้อยที่สุดนะครับ
แล้วที่ว่าจะสู้เขาได้นะเมนูอะไร
อาหารรสจัดๆนะฮะวันนี้ทำเป็นยำกึ๋นไก่สอดไส้ในเปลือกหอยครับผมมั่นใจมากเลยว่ากรรมการจะต้องชอบ
เวลาน้อยแต่ต้องมีความสร้างสรรค์ชูวัตถุดิบและรสชาติต้องอร่อย
ครับ
วัยรุ่นสู้ค่ะ
วัยรุ่นสู้ครับขอบคุณครับ
ไฟติงโอปป้า
วันนี้นะคะมีอาหารอยู่3จานที่ทำออกมาได้พลาดมากที่สุด จานแรกเป็นของ คุณแดงค่ะ โหน่งค่ะ จานสุดท้ายนะคะเป็นของ คุณตึ๋งค่ะ
คุณแดงครับวันนี้คุณทำได้พลาดมากโดยเฉพาะเรื่องรสชาติการชูวัตถุดิบ นงครับ
ครับ
คุณก็มีปัญหาในเรื่องของรสชาติแกงเขียวหวานที่ไม่ใช่แกงเขียวหวานและความคิดสร้างสรรค์ของคุณ คุณตึ๋ง
ครับ
คุณมีปัญหาเรื่องการจัดการเวลาคุณเสิร์ฟอาหารให้เราน้อยมากๆ
แต่ต้องเลือกหนึ่งคนที่จะคืนผ้ากันเปื้อนและกลับบ้านในวันนี้ ขอแสดงความเสียใจกับ คุณตึ๋งค่ะ
ครับ
อาหารที่เสิร์ฟมันน้อยจนกรรมการไม่สามารถชิมรสชาติได้
คุณตึงครับ เรารู้ว่าที่ผ่านมาสำหรับคุณมันไม่ง่ายคุณพยายามอย่างหนักที่จะเติมเต็มในจุดที่คุณบกพร่องแต่วันนี้คุณแค่พลาด จงภูมิใจในฝีมือตัวเองนะครับ
แม้ผมจะไปไม่ถึงจุดที่ผมหวังแต่ผมก็จะนำความรู้ประสบการณ์ ไปเผยแพร่ในแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆนะฮะ
ผมก็เชื่อว่าเบลและแหม่ม ติดตามลุงตึ๋งไปตลอดครับ
ขอบพระคุณครับเชฟผมรู้สึกผ่อนคลายมากเลยครับ
ขอให้ลุงตึ๋งโชคดีนะครับ
ขอบพระคุณครับ ถึงแม้จะไปไม่สุดก็ตามผมก็ภูมิใจกับสิ่งที่ผมได้ทำในวันนี้ครับถึงแม้เราจะต้องกลับบ้านแต่เรายังมีสิ่งที่เราอยากจะทำต่อในสายอาหารอย่างเงี้ย อายุของผมเนี่ยไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อความฝันเลย
Haley Konya, H group.